สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตกแล้ว เบิดสุขุสุคนคือเก่า ตก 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 เห็นยังอะนะ ฮะ เฮากินข้าว
เอาให้จับเจือก็โดดกินข้าวกันนะ
โอ้ย เบิ่งแน่ กินข้าวก็สิตกโต๊ะแหละ
ลง นั่งลง นั่งลง
กินข้าวกับปลา
ให้พ่อให้ เออ พ่อ
สบายดีจ้า
เอ้า สบายดีพี่น้องเนาะ
เอ้ย เห็นลูกสาวกระบึนกระบินอยู่กินนี่ สบายดีนะน้องบิวตี้
สบายดี
โดย
จะกินข้าวกับปลา
ใช่พ่อปู่จะเมือ เอา มา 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 กินข้าวกันจากเมือ บ่เตียงหากะมาฮอด กินข้าวก็บ่มีหยังหลายเด้อ กินข้าวปลาคอขาด มาแต่มุก
คอขาด
แต่มุกวันนั้นแหละ
สั่งว่าแท้
โดย บ่ได้เฮ็ดหยังกินเนาะ เพราะว่าแม่ตู้ไป ไปไผไปมันนะ มาแล้วก็บ่ได้ไปชวนเสี่ยวไปเลย
ไปเที่ยวบ่เราก็ได้
ไปเที่ยว
เต้อ
พ่อตู้กับแม่ตู้ไปเที่ยวบุญช่วงเฮือ
รอบแล้วนะ บ่แล้วกันเนาะ
แม่นแล้วอะ
คิวเราแล้วน่ะ
ฮะ เอาประตูไปหน้าบ่
แม่นบ่
อ๋อ ประตูไปหน้า
ประตูไปหน้าบ่ เอาชื่อร้องกันนี่
เออ
ตู้ตัวเจ้า
เออ
แม่แล้วตัว เอาประตูไปหน้าบ่มาว่ะ ว่าเพิ่นนอนเด้
เที่ยว
ตู้ไปเที่ยวได้ดอกเดียวประตูก็มา
แล้วกันบาดนี้
ตู้นอนเผาข้าวบ่ดุ ฮะ นอนหากะตื่นจักยามใดสินอนบาด
นี่นะ เบิดคืนแต่เจ้ามานี่
ยั่วนอนตอนเที่ยงหนึ่งบ่มีนอน แต่ว่าฮอดขวบเพิ่นนะ ขวบเพิ่น 4 โมงถึง 5 โมง
ตกกระดาษเด้อ
ใส่แต่เพิด กดเงินนี่แก่นเยอะอยู่
ตกเด้อ
แต่เก่านี่ก็สินอนยาม 5 โมงนี่ชอดแจ้งเนี่ย แต่เก่าบ่เคยตื่น วันนี้จักเป็นหยังเพิ่นตื่นมา มาลูกหล่ะ ไปใช่นะ ฮะ เอาหมวก เอาหมวกไปใส่ มาเลือกพอเตียงกินเบิดได้นี่ เอาละน้ำกดน้อยมากินเด้อนี่ เอาแม่น้ำกดน้อยอะ นี่ นี่น้ำกดน้อยนี่
สบายดีบ่
สบายดีแล้ว ดื่มบ่
ดื่มบ่
บ่ได้กินดื่มได้บ่
ยังไหม
มาดูไปไข่มา
ข้าวนำกัน
ข้าวได้
โอ้ ขายน้ำเองก็เป็นนี่ โดย
ข้าวยังนี่นะ
นี่
ข้าวเที่ยงบ่
เออ
ข้าวเที่ยงบ่นี่
ข้าวเที่ยงเนาะ
อยู่ร่วมกันได้เด้นี่
ไม่กินได้แหละ
โอ้
แกง
เช้า
อ๋อคิดว่าไปกินต้มไก่นำพ่อเสี่ยวบ่ได้ไปบ่
หยังเลย
โอ้
ไปเที่ยวกะ
เนาะ สงสัยตื่นเต้นลืมเฮ็ดกับข้าวเลย
แม่นยัก
เออเนาะ นั่งเบิ่งคลิปแล้วอยู่โอ้ยเห็นเมียเราไห้ต้นไห้นำข่อยก็ได้
บ่
โดย
อืม
ว่าแล้ว
เอาพี่ลูกมาพี่ มาพี่ลูก
ข่อยจับกล้องคือข่อยยังให้น้ำเลยข่อยก็ได้
บ่
กำวิวอีกหน่อยนึงนี่โอ้ยน้ำตาจะไหลน้ำกัน
อืม
มันซึ้งเด้อ
มันซึ้งเนาะแบบดีใจนำเราหั้นนะว่าก็ได้
โอ้ย แม่น
แม่นว่าที่หายมันว่าหายเสียใจแล้วมันดีใจ
ดีใจมันตื้นตันเนาะตื้นตันเต้นเนาะ
แม่นตื้นตันนำเรา
เที่ยวแล้วก็ได้
เออ อันบ่เห็นมาให้พี่
ลูกสาวเรามาก็จนงงกันแล้ว
อืม
เจ้าเอออันน้องแพ้วหั่นบ่
แม่แนมแล้วแนมอีกอยู่เราก็ได้
<laughs>
พ่อไปเอารถก็บ่บอกว่า
เออ
เออ
อืม
เซอร์ไพรส์เลยเลย
ดีแต่เมียเราอันบอกกระซิบแหน่น้อยหนึงเนาะ
แม่น
บอกสิบว่าแล้วเมียบอก
แต่คือว่าเตียงนี่บ่ได้กระซิบหยังได้เลยมาฮอดเฮือนพี่
บ่
ว่าเตียงจะได้ฮู้ได้จอดเลย
จอดด้วย
อืม
แต่ละรอบได้บ่ตูนเลย
อ่า
ตัว
เอานั่นได้บ่
แม่นเอาแบบนั้นเลยเอาออกเอาเข้าก็บ่ได้บอกได้
ตรวจเจ้าได้เนาะ
จวดจ้าดเลยเพิ่นนะ บ่ได้มีกระส่งกระซิบหยังเลย
เลย
มีเวลาบอกเนาะ
แม่น
เออ
อืม
เอากินลูกกินกิน
ก็ไปนะ
น้องบิวกินแล้วลูก
ของเจ้าแหละ
จิ้มด้วยหามีบ่ชีดนะ เอ้า
เฮ้ย แต่บ่
นั่งลงลูกนั่งลงน้ำเขาผู้ดังนะฮะ
ของทุกอย่างไง
เออ หรือว่าเกี่ยวข้าวใส่ผู้บ่าวนะ ฮะ
บอกใคร
แล้วลูกชายเพิ่นหั้นแล้ว
อืม
นอนแล้วป่านเนี่ย
นอนน่ะบ่
นับแล้ว
คือมื้อนั้นเรายัง เมาหอยบ่
อืมเบื่อ
อืมเนาะ
เบื่อหอยหอยยังอะ
เนาะ
หอยเชอรี่บ่หรือหอยปังหอยเชอรี่ได้แต่เก่าเนาะกินตามัน
ลวกหอยจูบหอยยังอยู่นะ
อ๋อแต่เก่าคือบ่เคยเป็นเนาะ
สิว่าง่ายๆก็แบบ ไข่มันมาแบบปุ๊บปั๊บ
อืม
สิว่าได้ก็ได้
การฮ้อนเปลี่ยนเลยเนาะ
แม่น เพราะว่าก็สิว่าไอ้ ที่แรกนั่นก็ว่าเพิ่นเบื่อหอย เพราะว่า
ว่าแปลกเจ้
เห็นกินหอยได้บ่
กินหอยยามเที่ยงนะ
โอ
กิ้นไปสักพักหนึงก็กินบ่ได้หรอกประมาณ4-5หัวแม่ป้าเพิ่นว่า กินไปสักพักหนึงเพราะว่า ลวกร่างลวกลายบาทนี่นะเพิ่นก็ว่า
อืม
เบื่อหอยว่าซั่น
อืมแค่ใครขึ้น
อืม
มันเอาคักแล้วไข่ขึ้นชุง
อืม
นะ
หมูจักเนาะ
แม่นมื้อนั้นน่ะ มาไปแล้วไอ้
สมปูสมปุ้ยได้บ่เราไปจักเว้าไปเลย
แม่น โอ้จนสั่นเนาะมันโดดประกบกันได้มื้อน่ะ
ทั้งมุนหมู่ประถาอยู่เนาะ
แม่น
<laughs> เมื่อนั้นจะไปใช้ก็จะบอก
จะตามหาพ่อ
ตามพ่อ
เออตามหาพ่อเนาะ
กำลังสิ
ไปฮอดครัวเลยจะข้ามครัวไปนั่นกับบ้านพ่อ
เออ
ลูกเขาที่กลับไปยักยังไง ไปหนาที่สวยรังนะ
ได้ถอยหลังบ่คือไปน่ะ
จ้างงานเลย
ตั้งอยู่กลางกลางกันสะพาน
ไป
มันตามแม่น้ำมันแหละ
เอ้
ตามห้วยอันเนี้ย
ยเนาะ บ่บิว
อย่าบงในบ้านจะออกมาหา
ได้สะอำนวยการอยู่บ่ตามหาพ่อนี่
ไป
ไปโยหรอกเมื่อปรึกษา
ไปอยู่บ่
หาเวลาบ้างนะ
คุยกันโย
ผมอยู่เมืองคงเลย
เมืองคงอ๋อ
ปิ้งไก่นะคง
ไปอยู่ไหน
อืม
ไกลเติบได้เนาะ
เพลงสารวัตรบ่
แม่น
ชื่อว่าครั้งแรกกัน ชวนมาบุ
มาบุญ
ญชาวบ้านเรียกแกว่าเราเลย
มาบุญสารวัตรนี่บ่
อ่า
บ้านเรา
แม่น
นี่พอลูกแตกกันเลยจนยากก็บ้าง
อ๋ออันนี้ ทั้งลูกแตกทั้งเกี่ยวข้าวได้เรากันเนาะ
อืม
แม่น
มีแต่ผู้เฒ่าผู้เดียวแม่เฒ่าก็เกี่ยวข้าวก็บ่ได้ทำเจ้าอยู่
ชมพู่ชมพู่อยู่พ่อเราเมื่อเช้านี่
<laughs>
จักอันไหนลูกน้อยจักอันไหนเกี่ยวเข้าเราอ่ะ
แม่น
เล่นหน้าเล่นดังเราก็ได้
ผู้ไปนั่งข้างพ่อบ่ดุไป ตกเลย แม่นเด้อเพราะว่ามีแต่พ่อเฒ่ากับเราได้เนาะ
แม่น
พ่อแม่เฒ่าก็จักจังไดก็เบิ่มก็เบิ่มนะเราย่างก็บ่หันปานใด
คุณเฒ่าเนาะ
ก็ว่า เมียเราบ่ได้ลูกว่ากับเมียเราได้เนาะ นางน้องดุ กินนี่บ่ขาวมันพอนะ
อืม อืม เอาเหรอ ยืมมาอืมยืมไปฮะ
ตั้งแต่แม่ใหม่ตกมาใส่
เอาไว้จ้ะ
จะเกาะง่าย
อืม
กินสิกล่องหน่อย
ก็ว่าของ
อืม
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 ไปเกี่ยวขาวไม่ตู้เริ่มมาอื่นเด้อ ไปเหงือกลัวถ่าเลย เดี๋ยวนี้ก็จ้างคนกับไม่มีไผอยากไปไปก็เกี่ยวหน้าไผหน้ามันนะ
บ่
ยากอยู่ได้อยู่ช่วงเนาะ
ฮะ
แม่น
ไปก็กึบไปเข้าไปเข้ามันน่ะ
จะเกาะ
ไปกล่องน้อยอันพอไปได้เลย
จะเกาะง่ายเธอ
พอช่วงนี้
เอาใช้กล้องหรือเข้า
มันพร้อมกันเลย
อืม
ปกป้องกัน
ใส่กล่องน้อยใส่กล่องน้อยเพิ่นแน่
อืม เปล่านะครับ
พอแล้วเด้อ แม่งใหม่ไต่หลังกันเลยบิว
เกี่ยวแล้วบ่อยู่นาน
ยังเดือหน้าอันเป็นให้ดีนั่นสามให้
อืมยังบ่ทันสุกบ่
เขา ชุกแล้วเขาเกี่ยวแล้วเขา1,011เพิ่นน่ะเด้
สุกแล้ว
ให้ใหญ่บ่
อืม
ให้ใหญ่ได้กะข้างเทียงถึงหัวเทียง
อืมอืม
แต่ให้
ให้ใหญ่ยังก็
ใหญ่แท้
ถามมือเกี่ยวลุงวิทย์
มืด เอาเลย
เจ้าเอารถ
บ่ปีนี้ทึบอยู่ปีนี้ปีกายนี่
ดันเป็นให้เดียวบ่
ปีกายนี่บ่ทึบปานใด
อืม
ให้เดี๋ยวหา60สอบไปคุณ
พายนั่นนะ
อือหือ
แล้วหมอพายอันนั้น
มันก็เบิดน้ำมันแล้วแต่เนาะ
หมอแพงเลย แม่งใหม่เลยลูก
พายอันนั้นนาย
แล้วปีนี้สิฮอดร้อยอยู่บ่ปีนี้
เชื่อนะ
อือฮึ ว่าเขาหน้าวานแล้วบ่อยากงามได้ทางนูน
แม่นจ้ะ
ตัวที่ปันแล้วนะ ก็ร้อยไป
ไอ้
มานี่ก็พอดีเกี่ยวแล้วเดืองๆเลยเห็นเดียวลงไป แต่บ่ลูก
ไปหาเจ้ามันนะแต่บ้านมันแมวแล้ว
แล้ว FC คอมเมนต์มาอยู่ ไปหาอันผู้อันที่ปอเตียงไปช่วยเดือยังนะ
แม่น
<laughs> ส่งมาทางเฟซทางหนังอะนะ
สิมา เกี่ยวข้าวซอยบ่
แม่น
จ้างเพิ่น
ก็หลาย
จ้าง
นี่แหละเนาะ
คนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บอกนะ
เพื่อน แต่ว่าไกลเนาะเพื่อเขาสิไปรับไป
โดย
เพิ่น
ส่งอีกบัดนี้
ก็บ่ได้ขี้องนะบอกว่า มีเวียกมีงานเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็มาเอาเด้อสิไปซอยแต่ว่า
อืม
เฮาก็
ปัญหาที่เฮาได้เนาะว่าเฮาสิไปเอาแน่มาส่งแน่เห็นเมื่อส่งหยังสินะ
เพื่อ
แม่น
ไปรับไปส่ง
บ่ ดี
<laughs> สิได้สิมอบอันภารกิจให้ประตู
เราก็บ่จักบ้านจักเมืองคือเก่า
บ่ฮู้อีกเนาะ
จะได้เนาะอันเนี้ย
เอาลูกอ่ะมันเข้ากัน แซ่บบ่ดอก แซ่บแซ่บ
ใส่กรอกเต็มปากน่ะ
อืม
<laughs> ยากอยู่ได้ช่วงนี้เกี่ยวข้าว
แม่นพร้อมกันเลยตอนนู้นตอนแรกๆนะไปหยาดกันไปคนตน
มันบ่คือแบบว่า แม่น
ไปแล้วตนกลับมามันคนมันพอดี
เพราะว่าช่วงนี้มันก็เข้าไปกระชุกแหล้วเนาะ ไปก็เกี่ยวหน้าไผหน้ามันคุมื้อนี้
เจ้าไอ้ไผก็โอ้ยยอมแล้วเขาก็สิก้อยลำหน้าน่ะ
เกี่ยวเองมาบิ
หมอบิวจัดการเด้อกับมิตุ เด้อแม่สิขายเครื่องอยู่เฮือน
เออ
เอ้ยจ้ะ เด้อ เจ้าไปเกี่ยวเขากับมิตุเด้อ พิ้วแล้ววะผู้ลูกสาวกันเลย
ยิ้ว
พิ้วอ่ะ
แม่แมว
น้องบิวเป็นหน้าเกี่ยวเขาเด้อ กับมิตุเด้อเออ
ไปบ่ค่อยไปเกี่ยวน้ำมือ เอา เอาไปเกี่ยวข้าว
ไปว่าซั่น
ไปแล้วอยากไปแต่เก่าได้ไปหน้าปวดคืออย่างนี้
อืม
ไปบ่ได้ปวดอย่างดอกเที่ยวขึ้นเที่ยวลงขั้นไหนฮะนะอันนี้ตกกลัวเตะนะ
เออ แนวสิตกกันเนาะ
เช้าซะ
<laughs>
ไปพระมีตู้ซะ
เวลาไปตู้เธอไปนั่นปากมันซีก
เออ
ห้องดิ จะได้วิว ตักเรื่องแหละ
น้องน้ำลานเด้
ห้องอำลาน เมื่อยเมื่อยอย่างเรา <laughs> บ่เกี่ยวข้าวบ่ได้เมื่อยไม่ตัวนั่งอยู่ซื่อก็ อัดพ่อชิมเงินลานไปได้บัดนี้ ฮะ ใช่น้องอยู่ดีเด้
รีบเมื่ออ่ะ
เมื่อใช่น้องอยู่ดีท่านมาใช่
ขึ้นของ
ของ
ปวดอ่ะนั่นก็งึดเลย
ของกิน
ไปเมื่อ
<laughs>
เมื่อวานนี่ก็ลงบ่
บ้านก็ไปบ่ดีอ่ะ
บ่ มื้อนี้ลงอีกเนาะ
ไปกูมือได้ ไปมันไปเห็นมันมัดเอาเพียง
คนหลายเนาะ
คนหลายนะ
ฮอดมือให้กว่า
เริ่มแน่นแล้ว 27
ง้อมืออันสุดท้ายเนาะ
27 บืน28 29 30
อืม
อ้าวตก
สามสิบเอ็ด
อยากจะคิดสภาพได้เหมือน
อันสาวน้อยตกน้ำอยู่ใช้คือบ่เห็น
บ่มี
จอคนยกเลิกแล้วจ้ะ
ฮะ
บ่เพิ่นสั่งให้เลิกอ่ะ
ไปเมื่อวานนี่ก็ว่าจะไป
เลิกเลย อ๋อเพิ่น
เบิ่งสาวน้อยตกน้ำนะเมื่อวานนี่
แล้วรอเอาสิว่าสาวน้อยตกน้ำลุงเฮิมมาลงคือบ่เห็นน่ะ
คือว่าทาง นั่นเพิ่นทาง
อืม
การเพิ่นสั่ง บ่งามเป็นภาพบ่งาม
ยันตกน้ำหนาวบ่วิว <laughs> กินไม่โดมพอนะ
จะกินเคยเกาะอ้อยอีกแล้ว
เดี๋ยวกินเชกออกหน่อยอีกเลย
อืม
เดี๋ยวปอเพิ่นบอกสิได้กะมานะ เชกออกชีบ่โด
อิ่ม อิ่ม
อืม
อิ่มเอ้ย
ฮะเฮ็ดยังเฮ็ดยัง
ฮะ แกะไปได้น่ะ
แกะเปลือก
ก็ปวดไหม
บ่กินเปลือก
มันบ่ได้มีหนังในด้วยตัวนี้นะมันอ่อนหนึ่งตัวเนี้ย โอ้ยตัวตัวโอ้ตัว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 
อ๋อ บ่แตกนะ
ตกเลยเฮ้ย นี่น่ะฮ้อนครับอาบน้ำบ่ลูกอาบน้ำมาจากนอนบ่
อืม
เด็กมาเย็นช่ำเนาะ
เอา
<laughs> น้ำหมอกตกเลยเด้
นั่นก็เตือน
แม่น้ำหมอกป้าเตอ
เพราะปลูกหันปลูกนี่ทั้งนี้นะ
สายคาตัวนั้นเนาะ
งามเลยเนาะ
อืม
เป็ดปักเป็นหญ้าได้ ช่วงเดือนนี้11 12นี่
นะ
11
กินเถอะ
อืม ปลูกผักปลูกนี่
นี่บ้านเท่านี้เนาะหมองกินจะถมเนาะ
อืม
ช่วงสิคักเนาะ
บ่งาม
เออบ่งามบ่
ดินนี่บ่งามดินใหม่
มันสิหวานมันสิงามได้กินดินแดงอันนี้นะ
ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผักปลูกบ่ได้งอ
ตกนะเฮ้ยหงายหลังท่วมเลยฮะ ใจหัวแตกขึ้นหน้าผากได้ฮะ
เตะตัว
ฮะ
เตะตัวอะไร
หน้าผาก
ปัดตัวเตะตัวอะไร
ดีจับมึงดูเบื้องไหนเออ
ตำยัง
เจ็บ ไปหิจักลำตู
ตำรถ
ตำรถ
ตำรถอัน
ตำรถหยัง
ตำ ฮะ
ตำรถหยัง
บ้องลูก
โว้
อืม
ตำรถ
อืม
ตำรวจยัง
ทำว่ายังหรอก
หัวแตกบ่
จะตามยัง
เจ็บบ่
ตามรถ
มันจะเกาไปจะเส้นไปกินกิน
ตามได้ยังมา
ขี่จากน้ำเจาะ จะขี่รถนี่ค่ะ
บอกพ่อแต่เมื่อคืนนี่นะนะหัวเขาตำ
เออ
หัวเขาตำเล็กพุ่นนะพุ่นเอาข้างในเอาดอก
ยังน้ำหัวนะ
เล่นน้ำแล้วประตูเด้อ้
อู เป็นกระเบื้อปาหน้าไม่ปะหน้ามามาเชียร์หน้าไม่ปูปูจะ
เลยเลย
ยังน้ำหัว
กินนี่เด้อ
น้ำ
ยังหัว
น้องบิว
วะยังน้ำหัวนะ
เออเห็นยังไหมเห็นยังไหม
อืม
อาบน้ำไปจังนอนเด้อ
ไปมาไปเปิดน้ำมาให้เที่ยวกินไป
ไปเอาน้ำเย็นไปดูไป
อยู่ใส่น้ำเย็น
ใช้น้ำเย็น
อยู่ใส่
น้ำเย็น
น่ะน้ำเย็น
น้ำเย็นจำตอนนุ่มไหล
หืม
น้ำมันตัดนุ่มล่างไหล
น้ำร้อนตานุ่มดัง
อืม ห่อนล่างตอนนม
บอกกำลังกำลัง
ตานุ่ม เนี่ยตานุ่มเนี่ยตานุ่ม
เออ
น้ำร้อนหลังตานุ่มน้ำนุ่มยังน้ำนุ่มดังตาน้ำนุ่ม
ว่า
ยังไง
จากตานุ่ม
หนังเต้านม
หลังตานุ่ม ถ้ากินนมนะ
เอา
ดูดกล่องมาได้บ่ ดูดเต้าบ่เขาดูดยาแล้วบ่ดูดกันนะ
กินคือกัน
กินคือกัน
แม่นยังกินอยู่ ทางแม่เพิ่นว่าบ่ฟ้าวให้ยาว่าซั่นอีกจักหน่อยก่อนว่าซั่น
กินนมยังนมยังนมอีหอยยังเพิ่นกิน
นมตะกี้นั่นกินนมพมุด บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนมากินนมตาหมูแดงบัดนี้
หมูแดงก็แพงครับเนาะ
ว้าชื่อไป
200,000ปลาย 250,000มื้อน่ะ
แก๊สชื่ออัน ว่านชื่อนี่แก๊สหนึ่ง250,000พู้
แม่น 250,000
โอ้ ยว่ะ
รสจืดได้เนาะกินเนาะ
รสหวาน
รสหวานบ่
แม่นกินรสหวาน จักหน่อยพุ่นละ
นี่นะยั่วมันยายกับยานี่มันสิยายากกันเบิ่งนี่
ฟังเบิ่งก่อน
ยาเนี้ยเอาดิ
เฒ่าเลยเนาะอยู่ อายผู้บ่าวแล้วอ่ะ
เพื่อนว่าไอ้หนุ่มเด็กช่อยนี่บ่กิน
อันนี้กินอยู่
บ่มักเพิ่นว่า บ่แซ่บเพิ่นว่าแม่เพิ่นถามโทรมาย่าช้ากินนมน่ะ บ่ว่าซั่น กินนมหยังกินนมงัวว่าซั่น เด็กตะซอยบ่กินบ่บ่แซ่บ บอกแม่เพิ่น
เห็นบ่อยู่ เจอกันได้เนาะ
อ่า
เจอตอนบุญได้เนาะ
แม่น
ตอนบุญแจกอันพบอันยังพบเผาบ่
ประตูเพิ่นแม่น เดี๋ยวไปสักมื้อก่อนสักมื้อจังสิพาเพิ่นมาเด่นอยู่
เอามาเลย <laughs> เอาอยู่
ไว้สักมื้อก่อน
อย่าบีบลูก
พาเพิ่นมาเด่นนำ
มาติดได้นี่มักได้มักดิ่นกับผู้ชายดิ
หากเพิ่นผัดสิหมอที่หนึ่งเพิ่นผัดสิบ่ค่อยดึกมาได้เพราะว่า
บ่อยู่แต่นานได้เนาะ
แม่นอยู่น้ำป่าน้ำดงหั้นนะ
ว่าน้องพอใจเอ้ยมา
ฮะ
น้อง ลูกสาวอาจารย์เล่านะ
แม่น
เราสิมาบ่หรือว่าไง
มีรถใหญ่เด้
มีรถใหญ่เด้
โอ
ว่าจะพาไป้ดินนะวะ
เดี๋ยวไว้เพิ่นขับคล่องก่อนพู้นแหล้ว
เลย
สิ พามาดิ้นแล้วว่า
เอาวิวเอาเดียวคักไรลูก มันแสบมือค่ะ ให้ไปล้างมือพ่อเดียงไป ดูไป
ไม่
แมงไหม้
แซ่บบ่
แซ่บบ่ให้ได้อร่อยอ่ะ อร่อยมึงดู
อร่อย นี
แซ่บจังเลยบ่ดู
่ <laughs>
อ่านกอไก่ให้ฟังดีกว่า
เนาะ อยากฟังเด้
กอไก่
อ่านต่อไปบัดนี้
ขอไข่แล้ว
วางแจ้ง
ขอโกโกแล้ว ขอกล้วยต่อนะ
ต่อไปบัดนี้ ขอคนยัง
คนกึ่งกัน
โอ้ย
เบิ่งนะ เบิ่งนะ งูใจยัง
งูใจก้า
จอจานยัง
จอจานแค่นี้
สอสร้างยัง
สอสร้าง แค่ห้าง
สอโซ่ยัง
สอโซ่ด้านดี
เออ ยังบัดนี้ ยังบัดนี้
ขอกล้วยก่อนนะ
<laughs>
เก่ง เก่งเก่ง
เก่ง
เก่งได้ เว้าเก่งได้ ทันได้จบซ้ำ
เพื่อน
กินไหมลูก กินให้เบิดได้ปะนะ
บ่สิมื้อนอนเฮือนในมื้อนี้ แม่ตู้ไปดื่มชมเพื่อ มื้อหาเก็บสึก แม่น
เก่ง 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 เออ ตบมือ ตบมือ เก่ง เก่ง
อันนับหนึ่งด้วยเด้ ได้นับหนึ่งนะ
นับหนึ่งฮะ
นับนิ้วมือค่ะ ต่อไปบัดนี้ ต่อไป หนึ่งแล้วมันยัง
นับไปฟังหนึ่งกว่า นับไปฟัง
อีก สอง
สาม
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 สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
10
เออ เก่ง เก่ง
เก่ง เก่ง เก่ง
เอาร้องเพลงนำบัดนี้ ร้องเพลงให้ฟัง
เพลงยังอ่ะ
เพลงแบดบอยเจ้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ก็เขิน
ลองดูลูก
หนึ่ง
ปิง ปิง
ได้ปิ้น
ลองดู ร้องเพลงอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม ไปเลย
ยังแรกยังเลยอยู่ในใจเลย แบดบอย แบดบอย
สอรี่
เก่ง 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 เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม
เยอะเยอะ ใช่ไหม เยอะเยอะอะ
เยอะเยอะ
เยอะ
ขอพับเลย ขอพับเลย
ขอพับพับ
อ่ะ ลูกยืนนะ ลูกยืนก็ไหนจังคัก ไปไป ลูกยืนนะ หนึ่ง
ยืน ยืนทุกเจือเด้อ
เอาเลย เลย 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 เอ้ย เอาเลย
หนึ่ง
เพลงขอพับก่อน ขอพับพับ เออ คืน
ขอพับพับ
<laughs> คอเลย คอคือบางเงียงลงคอน่ะ เด้งน้ำเลย
เด้ง เด้ง
<laughs> เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
เออ
เก่งเลยดิ
แม่บ่พาแปรงฟันเลย ใช้ฟันเหลืองมา
แปรงเพิ่นบ่แปรง
กินโลด กิน กินแล้ว กินแล้วไปล้างมือมา แล้ว ข้าวกิน
ชาเหียนบ่ได้
ใช้ได้ตัวอื้อคือใช้ไหม
เป็นแน่นอนนี่นะอมเต้านม
อย่าตกแล้วมินแท้
หนึ่ง
สองสาม สองสาม
โอ้ย สะอ่อนเพิ่น
เนาะกลับก่อนได้บัดนี้เด้อ
ไปไปไปเดินทางปลอดภัยเด้ออย่า
โดย ขอบใจหลายๆกับข้าวกับน้ำเจ้าเจ้า
ค่อยไปค่อยมา
คือว่า
เจ้า
เอาไม่เบ็ดนะ
เช้านี่ได้เนาะ
โดยฮะ
เอาให้เลยเลย
ให้เขาใช้ได้บ่คืออยู่
เออ ที่
อ๋อ
บ่
ฮะ
คืออยู่บ่เขาใช้กัน
คือแล้ว
ฮะ
คืออยู่มาใส่ขี่รถจักรเด้มึงบ่มึงไม่เข้าพู
สิบ่
เออ
โอ้ยน้องเอ้ย คัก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 
อืม คุณ
เนาะสั่น บ่ใช่ดอกกลางคืนนี่
เบิ่งไก่มันบ่ไก่ได้เนาะ <laughs> ชวนต่อ <laughs> ชวนต่อไปเองเนี่ยเนาะ
บ่แล้วก็ค่อย
เป็นโทษ
บ่ตายบ่นี่บ่ตายบ่เมื่อน่ะ
ฮะ จังว่านี่แหละเดี๋ยวนี้ เบิ่งรุ่นรุ่นมาก่อน
ตายเพลงได้เมื่อผู้เดียวมีเพื่อนแค่มื้อนี้
เอ้ยเรียบร้อยรถ จานเพิ่นก็
เฉียวหลังเนี่ยเนาะ
แม่น
ถ้าหัวครับ
หักสิบ่เมื่อได้บัด
หืม
ข่อยฮู้ชะตาอยู่บ่เมื่อ
เมื่อว่าโค้งพี่ได้เนาะบ้าน
ไก่ก็ยามันดอกย้อมย้อมมันเสียเวลาแน่หน่อยนึง
อืม
โค้งแน่หน่อยนึงบาทนี่
ไก่กลายเป็นไก่เนาะบ้านก็ได้
แม่น คือว่า
ทาง
อยู่โค้งพี่บ่
น้ำมันโค้งพี่แหละ
อ๋อ
เป็นอะไรซะ
เพิ่นน่ะเช็ดครัวเนาะ
ไปไปจ้ะ
เว้าถือกันไป
ไกลแท้เนาะ
หน่อย
ไปสิฮอด
โค้งอยู่อดเอาอีกสักหน่อยนึงเบิดเดี๋ยวนี้คงสิแห้งแล้วล่ะวะน้ำนี่
มันเลิกก็ดีบ่
คือแล้วบ่เตียง
อ๋อ
โตนลงลุมเพิ่น
เป็นตะลุกเลยเนาะ
แม่นปุ๊บลงไปกัน
เป็นคุม
เรียบร้อย
รถบ่เตียงคันเขาลักเอาก็ เห็นตะเบาะว่า
บ่ลุยเลยบ่น่ะ
ลุยเลยตอนนั้น
ตายที่นึงได้นะกะ
จ้ะ
อ่า
บ่แล้วก็ มันยากอยู่นะเนาะ
อ่า
<coughs> ยากอยู่ไปครับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ไป
บ๊ายบายลูกหลานบ๊ายบายกัน
โอ้ยสบายดี
โดยไปเดินทางปลอดภัยเด้
บ๊ายบา ย
อ
เออ
เอ้ยเนาะ
ไปชนะวันนี้
ไว้สักมื้อไอ้สิพามาดิ้เด้อ
ไปเบิดแล ววันนี้เนาะโอเคคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อเนาะ
นั่น นี่
แม่นอย่างนี้
อ่า
อ้า
บาทนี่
หนูกัดสายแล้วปะจ๊ก
ว
เรียบร้อยบาท
เอามึงดูเอาไหม ไป
โอ้ยตกใจวันนี้
โอ้ย เนาะ เอาไปเบิ่งคักแล้วอาจารย์บ่เตียงนี่ บ่ยันน้ำตก น่ะเห็นบ่
อืม เข้าแค่เจ้าบ่เบิ่นนี่แห้งเนี่ยทางออก
ให้มันทอดเนาะอุ่นอุ่นมันทอด
เรียบร้อยคือสินักอยู่ดอกนี่เบิ่งคักแล้ว
เบิ่นนี่แห้ง
ไปบ่ได้บาดนี้
ตายจะได้เมื่ออยู่บ่นี่นี่
ยันเอา
ฮะ
ยันมึงดู
ตอนหมดเด้อ ป๊าดโต มันเป็นน้ำหมูเทีย
อืมบ่ได้แม่นบ่ได้แม่นไผแล้วว่า
สายระบบไฟ
บ่แม่นรถไฟบ่
บ่แล้ว
อ๋อ
ของเหยียบของเจียวนี่แหละ
<laughs>
เรียบร้อยบาดนี้
อืมเอาหมูเอาคักๆมึงดู
ว่าสิได้เมื่อยบ่บิวบ่ส่งมานี่บิว
สงสัยน้ำเข้าก็ดีบาดนี่ มันเม็ดมันเม็ดอยู่ได้ไฟเพิ่นน่ะ
เห็นบ่รถเห็นบ่รถติดบ่ได้นะแน่ถ้าเบิ่งเด้อ
บาทนี่ดิวเว้ย
ลองเบิ่งมานี่ นับเลยวิวหนึ่งสองสาม นี่
เบิ้ลบ่เบิ้ลแห้ง เบิ้ลให้เบิ้ลให้มันฮ้อนเลยน้ำนอกเบิ้ลดู เบิ้ลขึ้นบ่
เสียงมันคือแบบนั่นแท้คือเสียงเบาๆแท้
นั่นแหละเป็นว่าตั้งอยู่เลย
เนาะ
เบิ้ลเบิ้ลแห้งให้น้ำนอก เบิ้ล
เสียงมันแบบพาวๆพาวๆนะ
เขาข่อยว่าอยู่
ออกแล้วว่าวันนี้
ได้เลยเขาต้อง เบิ้ลพังกำรถให้มันออกเลยให้มันไหล
อ๋อฝุ่นเนาะไปพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีเนาะ หมดสุขุทุกคนคือเก่าเนาะ โอ้